สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง SorTanซ้อแตนจากห้างทองชัยภัทรกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิป EP 45 ในวันนี้ แตนจะมาบอกถึง 3 ข้อควรรู้ก่อนซื้อทองรูปพรรณค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมช่วยกด subscribe YouTube ช่อง SorTanซ้อแตนเป็นกำลังใจให้แตนด้วยนะคะ สำหรับการซื้อทองรูปพรรณแตนเชื่อว่าหลายคนยังมีคำถามสงสัยนะคะว่าซื้อทองรูปพรรณดีไหม 1 บาทราคาเท่าไหร่ ซื้อทองรูปพรรณราคาเท่าไหร่ดี หรือซื้อทองรูปพรรณแล้วขาดทุนเยอะไหมนะคะ ซึ่งคำถามเหล่านี้ทำให้หลายคนกังวลในการซื้อทองรูปพรรณหรือแม้กระทั่งหลายคนที่ซื้อทองรูปพรรณไปแล้วก็ตามนะคะ ก็ยังมีคำถามสงสัยอยู่บ้าง เนื่องจากเพราะว่าทุกคนมีข้อมูลไม่มากพอเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อทองรูปพรรณนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะซ้อแตนจะมาบอกถึง 3 ข้อควรรู้ก่อนซื้อทองรูปพรรณค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อควรรู้แรกกันก่อนนะคะสำหรับข้อควรรู้แรกก่อนซื้อทองรูปพรรณทุกคนควรที่จะต้องรู้ราคาทองณวันนั้นค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้งบประมาณคร่าวๆ ว่างบประมาณของเรานั้นเพียงพอต่อการซื้อทองรูปพรรณที่น้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ โดยวิธีการเช็คราคาทองคำแตนเคยบอกไปในหลายคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ย้ำกันหลายทีแล้ว และวันนี้จะย้ำอีกทีค่ะ ว่าวิธีเช็คราคาทองนะคะ ทุกคนจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำค่ะ หรือที่เว็บไซต์ www.goldtraders.or.th ค่ะ เพราะว่าทางเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ และในแต่ละวันที่ราคาทองมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ทางเว็บไซต์สมาคมค้าทองคำนี่เองนะคะ ที่เป็นคนอัปเดตราคาทองค่ะ แล้วอย่างห้างทองชัยภัทรของแตนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมค้าทองคำนะคะ ดังนั้นจะแนะนำเว็บนี้สำหรับเช็คราคาทองคำเป็นหลักค่ะ แล้วเดี๋ยวแตนจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมุติว่าเราเข้าไปที่เว็บไซต์สมาคมค้าทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าแรกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเขามีประกาศราคาทองคำแท่ง 96.5% กับราคาทองรูปพรรณ 96.5% ค่ะ หากอ้างอิงราคาทองวันนี้นะคะ วันที่ 24 มิถุนายน 2566 นะคะ ราคาประกาศขายออกทองคำแท่งนะคะ อยู่ที่ 32,050 บาท ขายออกหมายถึงทางร้านทองขายออกนะคะ ส่วนราคารับเข้าทองคำแท่งนะคะ อยู่ที่ 31,950 บาทค่ะ ส่วนราคาขายออกทองรูปพรรณนะคะ อยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ ดังนั้นด้วยราคาที่เราเห็นในเบื้องต้น เราก็จะรู้งบประมาณคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อทองวันนี้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับข้อควรรู้ที่ 2 ก่อนทำการซื้อทองรูปพรรณนะคะ คือเรื่องของค่ากำเหน็จหรือค่างานของทองรูปพรรณนะคะ ไม่ได้มีการกำหนดตายตัวนะคะ ว่าจะต้องราคาที่เท่าไหร่ อย่างเช่น ค่ากำเหน็จของทองรูปพรรณ1บาท จะถูกกำหนดที่เท่าไหร่ แบบนี้ไม่มีนะคะ ซึ่งหากเราอ้างอิงที่เว็บไซต์สมาคมค้าทองคำเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่าราคาขายออกทองรูปพรรณนะคะ มีส่วนต่างอยู่ที่ 500 บาทค่ะ เมื่อเทียบกับราคาขายออกทองคำแท่งทำให้หลายคนนะคะ เกิดการเข้าใจผิด คิดว่าค่ากำเหน็จของทองรูปพรรณ1บาทนะคะ จะอยู่ที่ 500 บาทค่ะ ซึ่งไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวแตนขอยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่แตนได้รับจากผู้ชมนะคะ ผู้ชมท่านนี้นะคะ คอมเมนต์มาสอบถามเนื่องจากท่านผู้ชมคนนี้นะคะ ได้เดินทางไปถึงร้านทองแถวเยาวราช แล้วเห็นป้ายราคาทองรูปพรรณ1บาทติดอยู่ที่ 800 บาท ลูกค้าก็มาถามซ้อแตนในคอมเมนต์นะคะว่าทำไมถึงเป็น 800 บาท แต่ใน Google ในราคาบอกว่าค่างานเนี่ยจะต้อง 500 บาท ผมงงไปหมดแล้ว ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ก็อย่างที่แตนบอกค่ะว่า 500 บาทที่เขาประกาศในเว็บไซต์ของสมาคมนะคะ เป็นเพียงราคาเริ่มต้นของค่างาน 1 บาทค่ะ แล้วเดี๋ยวแตนนำตัวอย่างของสร้อยทอง 1 บาทมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ 3 ลายนี้ค่ะ ถ้าทุกคนดูดีๆนะคะ ลายแรกค่ะ โซ่สมัยก่อนแบบตัน ก็คือเรียบตันทั้งเส้นนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นลายเบนซ์ขั้นโอ่งค่ะ โดยโอ่งนะคะ มีการเล่นพิกุลขั้นตรงกลางด้วยค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ เป็นลายแฟชั่นค่ะ นี่นะคะ ลายแฟชั่น หากเราเห็นแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นชัดเจนได้เลยว่า 3 แบบเนี่ยมีรายละเอียดงานที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นการที่ค่างานของแต่ละเส้นจะไม่เท่ากันเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่งจากลายที่แตนนำมาให้ดูนะคะ ลายแรกค่ะก็จะมีค่างานที่ถูกสุดค่ะ รองลงมาก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะ และถัดมาค่างานที่แพงสุดก็จะเป็นลายแฟชั่นตัวนี้ค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ หากเป็นทองรูปพรรณที่เป็นลายเดียวกันก็ตาม อย่างเช่นเป็นลายโซ่ตันสมัยก่อนนะคะ ร้านทองแต่ละร้านนะคะ สามารถคิดค่ากำเหน็จแตกต่างกันได้ค่ะ โดยค่ากำเหน็จเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ 500 บาท ส่วนร้านไหนจะขายเท่าไหร่ ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ขายค่ะ ซึ่งหากพูดอย่างนี้แล้วนะคะ อาจจะมีคนบางกลุ่มมองว่าไม่แฟร์หรือร้านทองเอาเปรียบนะคะ ซึ่งจะคิดอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะผู้ซื้อนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าพอใจในราคาซื้อนั้นหรือไม่ค่ะ ซึ่งราคาซื้อราคาขายนี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับสินค้าทองคำอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นกับสินค้าอื่นๆด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นปัจจัย 4 ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย หรือยารักษาโรคก็ตามนะคะ ต่างก็มีราคาขายที่แตกต่างกันค่ะ ทั้งนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับผู้บริโภคแล้วว่าจะเลือกซื้อกับเจ้าไหนค่ะ ดังนั้นโดยสรุปสำหรับข้อควรรู้ที่ 2 นะคะ ค่ากำเหน็จหรือค่างานนะคะ ไม่มีราคาตายตัวค่ะ โดยสำหรับค่ากำเหน็จของทองรูปพรรณ1 บาทนะคะ จะเริ่มต้นที่ 500 บาทเป็นต้นไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อควรรู้ที่ 3 ก่อนซื้อทองรูปพรรณค่ะ หากเราซื้อทองรูปพรรณณตอนนั้น แล้วเราเลือกที่จะขายคืนทันทีเลยนะคะ เราจะขาดทุนแน่นอน 100% เลยค่ะ และนี่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับทองรูปพรรณนะคะ กับทองคำแท่งก็เหมือนกันค่ะ หากเราซื้อปุ๊บแล้วขายทันที เราขาดทุนแน่นอนค่ะ ซึ่งหากเราอ้างอิงจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำนะคะ เราจะเห็นเลยว่าราคาขายออกของทองคำแท่ง กับราคารับซื้อของทองคำแท่งนะคะ มีส่วนต่างราคาเริ่มต้นแล้วอยู่ที่ 100 บาทค่ะ และสำหรับทองรูปพรรณนะคะ เวลาที่เราซื้อนะคะ จะคิดราคาทองคำแท่งบวกค่างานเริ่มต้น 500 บาทนะคะ จะได้ทองรูปพรรณชิ้นนี้ แต่เวลาขายนะคะ ร้านทองจะรับซื้อเฉพาะตัวน้ำหนักทองนะคะ ไม่คิดในเรื่องของค่างาน และนอกจากนั้นนะคะ ร้านทองจะต้องมีการหักในเรื่องของน้ำประสานไปด้วยนะคะทำให้การขายทองรูปพรรณนะคะ จะขาดทุนมากกว่าขายทองคำแท่งค่ะ โดยหากเราตีราคาคร่าวๆนะคะ ถ้าเราซื้อทองรูปพรรณตอนนี้แล้วเราขายทันทีเลยนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ลูกค้านะคะจะขาดทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทแน่นอนค่ะ และหากเราดูราคาในเว็บไซต์สมาคมค้าทองคำนะคะ ที่ประกาศราคาขายออกทองรูปพรรณ 96.5 และด้านล่างนะคะ มีประกาศบอกถึงฐานภาษีนะคะ หลายคนจะเข้าใจผิด คิดว่าคำว่าฐานภาษีนั้นคือราคารับซื้อของทองรูปพรรณนะคะ แต่บอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ราคารับซื้อนะคะ แต่เป็นราคาฐานภาษีที่ทางสมาคมนะคะ ไว้ให้กับร้านทองเอาไปใช้คิดคำนวณภาษีค่ะ แต่ถ้าหากถามนะคะว่าที่ผ่านมาคนที่ซื้อทองรูปพรรณแล้วกำไรมีบ้างไหมนะคะแตนก็ต้องตอบเลยนะคะว่ามีแน่นอน แตนขอยกตัวอย่างนะคะ มีลูกค้าหลายคนเลยนะคะ ที่มาขายทองกับทางร้านแตนนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังเขาซื้อตั้งแต่ตอนที่ทองนะคะ อยู่บาทละประมาณ 8,000 บาทก็มี 12,000 15,000 20,000 กว่าก็มีนะคะ ซื้อตั้งแต่ตอนนั้นใส่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วนำมาขายแบบนี้ค่ะ ลูกค้าก็กำไรแล้วค่ะ เพราะว่าตอนใส่ทองนะคะใส่มายาวนานจนสึกกร่อนหย่อนแล้ว แต่ขายแล้วด้วยราคาทองที่เพิ่มขึ้น ลูกค้าก็ยังได้กำไรค่ะ ดังนั้นนะคะ หากถามว่าซื้อทองรูปพรรณแล้วขาดทุนเยอะไหมนะคะ แบบนี้นะคะก็ต้องพิจารณาหลาย ๆ ปัจจัย โดยปัจจัยหลักที่สำคัญนะคะ ก็คืออยู่ที่ราคาทองด้วย ว่าณเวลาที่เราซื้อกับตอนที่เราขายเนี่ยราคาทองแตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ และถ้าหากใครอยากซื้อแล้วเห็นกำไรชัดๆ หรือขาดทุนน้อยที่สุด ก็อย่างที่แตนเคยบอกไปนะคะ ว่าถ้ากรณีนั้นแนะนำให้ซื้อทองคำแท่งแทนค่ะ และสำหรับรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับมือใหม่ซื้อทองนะคะ ว่าจะเลือกซื้อทองคำแท่ง หรือทองคำรูปพรรณเลือกซื้อแบบไหนดี ราคาต่างกันเท่าไหร่อันนี้นะคะ แตนก็เคยทำคลิปไปแล้วอยู่ที่ EP 3 นะคะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้กับ 3 ข้อควรรู้ก่อนซื้อทองรูปพรรณค่ะ แตนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีข้อมูลก่อนการตัดสินใจซื้อทองรูปพรรณเพื่อที่จะได้มีความมั่นใจนะคะ ก่อนไปซื้อทองรูปพรรณค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe YouTube ช่อง SorTan ซ้อแตน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ห้างทองชัยภัทรตรงข้ามตลาดร่วมใจ เพื่อที่จะคอยติดตามไลน์อัปเดตใหม่ๆจากทางร้านด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย